ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องขอมีแนวมาอ้างมาอ้าง อ้างสองภาษาไทยแล้วก็มาอ้างสองภาษาอังกฤษเออเบแมนของภาษาอัน Isaan บ้านเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยมีความภูมิใจขนาด เบิ่งพี่น้องข้อยสิได้กินบ่เด้อ ข้อยสิได้กินบ่เด้อแต่ว่าส่งเป็นแต่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง อุ้ยมันงามขนาดตัวนี้กำลังงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เบิ่งแน่กำลังงาม อันนี้เป็นผักกาดดอกพี่น้องเป็นผักกาดดอกค่ะมันใหญ่ก็สิได้นึ่งใส่ปลา เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องตอนนี้ก็สิจักโมงแล้วเหรอเดี๋ยวเบิ่งก่อน ตอนนี้ทุ่ม40พี่น้อง ตอนนี้ทุ่ม40เจสสิก้าไปไหนแล้วรีบไปทำเร็วๆ
Jessica's annoying me.
เบิ่งบีบเกือบใส่เขาพี่น้องไปตาสั่งเนาะคนนี้ยังก็ดื้อแต่เอาเกิบไปเอาเกิบ อย่าไปเล่น
I don't know where it is.
เจสสิก้าโยนไปไหนแล้วเมื่อกี้รีบไปทำให้เสร็จแล้วเรามันค่ำแล้วเนี่ย พี่น้อง รถห่าง เบิ่งเบิ่งเขาสิให้เบิ่งพี่น้องเขาสินำเสนอ รถคันนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล่นได้แสนกว่าไมล์พี่น้อง ปีพ.ศ. 2007คันนี้เด้คันนี้เด้2007เป็นบ่ เออ2007นี่ล่ะพี่น้อง
We always got the
ข่อยซื้อมาละประมาณ
We have got the snail.
4 ปีบ่ประมาณ4 ปีนี่ล่ะ4 ปีหรือ3 ปีนี่ล่ะพี่น้องคันนี้นะ ข่อยซื้อมาตอนซื้อมาน่ะ4,000 4,000ก็คิดเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเท่าใดสี่ ถ้าเป็น40 บาทต่อปอนด์เนาะสี่สี่ 16ประมาณ160,000พี่น้อง รถคันนี้ซื้อมา160,000คันแม่นขายมื้อนี้ เราว่าอันใดพอ500บ่เราขายเราว่าอันไปขายจักสิได้พอ500ปอนด์บ่500ปอนด์ก็สิตก5 4 20ประมาณ20,000พี่น้อง แม่นบ่เออ คันพันละ40,000เนาะบ่ถึง20,000พี่น้องคันนี้ ยังขี่ดีกิ๊กอยู่เด้พี่น้อง ไอ้ รถอันสิเว้าสู่ฟังเนาะบ่ได้มาอวดดอกสิมาเว้าสู่ฟังซื่อๆมันบ่เป็นตาอวดหรอกมันอยู่นี่รถมันถูกพี่น้อง รถมันถูกเบิ่งอันล้อนี่ยางล้อนี่พี่น้องยางล้อนี่เปลี่ยนซุปีซุปี อันนั้นก็เบรกก็เปลี่ยนทุกเดือนบ่เปลี่ยนดูดูเพราะว่าอยู่นี่มัน อันโค้งหลายพี่น้องทางโค้งหลายแล้วก็เบรกจึกเบรกจึกอะนะมันก็เลยเฮ็ดให้เปลืองผ้าเบรกแฮงพี่น้อง ซ่อมอยู่ว่าซั่นนะก็เดี๋ยวก็ซ่อมอันน้ำมันเครื่องเนาะก็โอ้ยเปลี่ยนอยู่ว่าซั่นเด้พี่น้องน้ำมันนี่อันสตาร์แล้วคันเป็นสีดำนี่ก็ถือบ่ผ่านแน่กันนะพี่น้องสังเกตอยู่ประเทศอังกฤษนี่ ส่วนมากสีอันควันนี่บ่มีดอกสีดำๆมีเปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่ล่ะคันมันมีเนาะพี่น้อง แมทธิวไปไหนก้า ก้า ทิวตี้ไปไหน
He ran away.
แมทธิวอย่า run away กลับมา เอาต้นอันนี้ทำไมมันเหี่ยวแตบแซบอย่างนี้ล่ะก้า เนี่ยมัน need water หรือเปล่ามันเหี่ยวแตบแซบแตบแซบหมดแล้วเนี่ย
Yeah, I guess.
เออ ไม่มีใครมารดน้ำมันเลยเลยเนี่ยอู้ยเฮ็ดสิรดน้ำมันพี่น้องเอ้ย
He's the gardener, not me.
โห หึ ตะกี้หมองนี้มันสิเป็นหมองใบฟืนพี่น้อง ฮะ No, not yet. อะไรอีกอะน่ะเราจะโดตรงนั้นนะทิวตี้น่ะดอกไม้นะโอ้ยปักกันหน่อยๆนี่ อะไรเกาะ อะไรเกาะ
Need your help.
Upstairs บ่
Yeah. We need to stand in the
มาโผล่อยู่หน้าบ้านแล้วพี่น้องเราให้ข่อยมาเบิ่งว่าเราสีทาสีถืกบ่นะโอ้แอนดี้ I see the bee in Jessica room.
Yeah.
They fly in there.
Yeah, but later. See pen? So.
เราสิไปทาสีพี่น้อง ทุ่มหนึ่งล่ะ ทุ่มกว่า
Right, let's get the white bit first.
โอเค ตรงไหนก้าทำตรงไหนลูก ทำไมเปียกมันยอดอย่างนั้นล่ะ
Yes. Matthew, you suck at sweeping.
You do it with in the grass.
No.
ทำไมไม่เอาที่กวาดที่มันเป็นหนามๆมาลูก
Jessica's wet.
Ask Matthew.
<laughs> Why are you so sweaty?
ไปเอาอีกอันนึงอะลูกไปเอาคาดอะมา
Yeah, Matthew, go get it.
Jessica, why are you so sweaty, man?
Do you mean the rake, Mommy?
Yeah.
Matthew, go get the rake. That's the whole point of a rake.
I don't know what it
เพราะว่าตรงนี้มัน ไม่
That is the whole point of a rake.
เพราะว่าตรงนี้มันเป็น
Don't know what it means.
grass นะลูกมันกวาดยากต้องเอา rake เขาเรียกอะไรนะ rake บ่
Rake.
I use my.
เออไปเอา rake ลูกทิตี้
The rack. Matthew, go get the rack.
Okay. He's called Rack. <laughs>
กวนเขาดีดี
Well, look at me. Not at me, look at me. I can't see.
เจสสิก้าร้องไห้แล้วทิตี้โอ้ย
Jessica cried on herself.
ไปเอา rake มาไปลูกทิวตี้
<laughs> I don't know what a rack is.
ไปแลน หันหันเร็ว
Go get the rack!
What's a rack? <laughs>
ไปแลนหันหันลูก
Go get the rack.
Okay, here you go.
Get the rack!
ไปไป
Here you go.
Get the rack!
โอ้ยเสียงอะไรเสียง ละ
Go get the rack! Go get it!
I'll get the leaves, okay?
Go get the rack. Rack! Go get rack!
I don't want.
ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรนี่เจ๊ กา
He's not going to bring it, by the way. You might want to go get it.
อะไรนี่
You know he's going to come back with like a leaf or something.
Just stay there, stay there.
Or a twig or something.
ไปเลยเราลูกรีบไปเอามารีบจะได้เสร็จไวๆจะได้ไปให้ play game
Oh, Matthew's coming with the hose instead of the rack because he doesn't know what a rack is apparently.
อยู่ชัว
Yeah.
อันนี้มันกวาดไม่ดีเพราะว่ามันกวาดแต่พื้นเรียบ เห็นไหมลูก
No, he's not looking for it.
แม่เทียวแม่อยู่ตรงนี้แม่เปียกลูก แม่หนาวลูกแม่หนาวพิตี้มันโดนกล้องแม่ลูกแมทธิว is my camera over there ไม่เป็นดื้อน้องสูอยู่ตรงนั้นระวังตรงพื้นนะเห็นไหมใกล้ๆกับมอเตอร์ไซค์car น่ะ
Why can't you help me instead of Matthew? I could have finished like 30 minutes ago.
มันชอบเล่นอยู่ เล่นทุกอย่างที่ขวางนะ
Matthew got the rack. Well done.
เออไปเอาขวานมาลูกขวานมาจะได้เสร็จไวๆจะได้ไป
Did it hit you?
จะไปดูหนังนะเนี่ยวันนี้หนัง
No.
Oh,
ชอบหนัง โปรดของแม่การบ้านก็
I missed.
Yeah, you did, idiot.
ยังไม่เสร็จ
I thought you were over there.
No, I moved.
พรุ่งนี้จะส่ง การบ้านนะทิวเจ
Because I knew you'd throw the hose at me, so.
สสิก้า เจสสิก้าเดี๋ยวพรุ่ง นี้ต้องมาสอนการบ้านแม่แต่เวนหัวเวนนะลูก
Rack the rope. Okay.
แม่จะส่งการบ้านพรุ่งนี้จะได้ทำข้อสอบ เอาห่อไปใส่แล้วไปทิ้งขยะไป เหยียบมันลงไปลูกเหยียบมันลงไป
Can you do that?
Okay, I'll go hose you again.
ขวดมา นี่เนี่ยมัน
End of the world.
การหัดให้เด็กน้อยเฮ็ดงานจะสิก็ดีได้พี่น้อง เขาก็จะได้ฮู้จักรับผิดชอบ
That's just Matthew.
ใช่ไหมกะ
Maybe.
What?
Good to teach you to do things like this. You have to know your responsibility.
Yeah, just Matthew.
เอาไปเก็บก่อนนะ
Hair.
เก็บยังไงคือตี้พัสเขาบอกพัสเหรอ
Matthew, you don't need the dry ones.
อันนี้เขาทำยัง ไงทิตี้
Don't bother.
ทิตี้เขาเก็บยังไงเนี่ยลูก
Actually, no, get them. Mommy, does Matthew need to get the dry ones?
อ๋อเหรอ
Just does he?
No, I don't.
I'm asking.
I don't. Daddy said I need to drive it.
Yes, it's
<laughs> Yeah.
I'm actually gonna kill you. Mommy, Matthew put something down my back. Can you get it out?
จะเป็นดื้อนะสู มันไม่ได้โกรธ
What is it?
นี่ไง รีบทำลูกรีบทำเลยเอาแมทธิวเอานี่ไปเก็บไปทิวตี้ แมทธิว
<laughs>
Can you take that one over there? Make
Thank you.
Okay, I just over the fence.
ระวัง
Okay, do that. Bye.
ไป
What?
In the house.
I don't know what a house is.
เอา
Okay, go take it.
ไปแล้วลูก outside somewhere.
Hello, house.
กวนประสาทเนาะ กวนประสาทกวนประสาทอีกหน่อย ไปทิวตี้อย่าไปใกล้สิ
No!
นั่นมันก็ออกมาหมดแล้วนี่ไปแล้วเอาไปเก็บก่อน
<laughs> Jessica, how dare you?
ไปลูกไประวังมันเห็นไหมมันเสี้ยนในมือน่ะระวังนะมันจะเข้าไปในมือนะ เสี้ยนตามภาษาอังกฤษว่าอะไรจ้ะ
I hope it does.
ระวัง put in your hand นะลูกนะ
No!
A splinter.
No! I don't want to spend.
Pin in your hand เจสสิก้านี่นี่ตัวนี้นี่เอาไปให้กินนี่พี่กินตัวนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
Ooh.
Matthew, bring the scissors.
จับดีๆนะลูกระวัง
Matthew, bring the scissors when you come back.
What's a scissor?
Bring the scissors. Yeah.
I think there's only one.
Go get them. No, there's more than one.
นี่ไงตรงเนี้ยเนี่ยก้า
Bring them both.
ตัวนึงอ่ะ เนี่ยตัวนี้เนี่ย หญ้าเนี่ย
Yeah.
เอาตักเอาตักเอา
I don't want to.
แบบนี้ก็หาตั้งงานหาตะเวียกให้ทำใช่ไหม ใช่ไหมกะ
Well, he asked me like 5 hours ago, but Matthew, like, yeah.
คนดื้อ ใช่กะดื้อ เหยียบมันลงไป
<sighs> I can't put any more in.
ฮะ
Squash it down. Wow.
โอเคไหม เห็นไหมลูก เอาวางอยู่ตรงพื้นไม่ใช่เหรอ แม่เห็นอยู่นะตอนแม่เดินมา
You took them, I think. I think you took them and put them somewhere.
อย่ามาพี่ อย่าโยนนะลูกพี่แมทธิวมันโดนกล้องแม่ มันโดนไมโครโฟน ไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอก ทิวตี้ ทิวตี้
Did you bring the scissors?
ไหนล่ะเสร็จอยู่ไหน
Matthew, I bet if I went there, I'd see them straight away. I don't want
ตาเสือเอาแม่ทิวหอบไปใส่ถังหอบหอบ หอบหอบหอบไป
Matthew.
หอบเป็นไหมเอ้ยอย่าไปให้เก็บตรงนั้นสิ หอบยังได้เด้อของให้มันดีๆเนี่ยแม่ละเว้ย
He doesn't know how to.
จะสั่งมันกวน มันจะไปไหน ก็ยังก็กวน จำแจ็คให้ดูหน่อย จำแจ็คให้ดูหน่อยสิ
I don't know what they mean.
เอานี่ไปยกรถไปลูกระวังตกระวังตก ตกไปหาหมอไม่ได้นะนี่ cannot see the doctor โคโรนาไวรัส จะเอา ซาซาเลยเหรอ
Yes, I could get the scissors.
And this one the perfect บอก What is over there then?
What
Don't know.
are we looking at?
On the floor นั่นไง ตรงนั้นด้วยไหมน่ะ
Wow.
There's nothing there.
You sure?
There's nothing there.
You sure?
There's nothing there.
Where did you bring them?
There's nothing there. There's nothing there.
You sure? เออไม่ต้องกวาดหรอกไป
Oh, weird boy.
ไปไปเถอะไปเก็บไปเก็บ
Where? What?
แม่จะเอาบันไดเจสสิก้าถืออันนั้นน่ะตรงนั้นน่ะกวาดไหมกะ
Oh.
ตรงนั้นกวาดไหม
No, he didn't ask us to.
Yes, I forgot.
We'll just say we didn't see it.
แม่ทิวมา เอาตัวนี้เดี๋ยวแม่เอาบันไดเองมันหนัก You can have that one. I have.
How do you push it in?
ฮะ
I think I remember.
You just push it together, that's all you do. You just suck.
แม่ทำไม่เป็นหรอกเอาแม่จะ
I try.
ยกไปอย่างนั้นเลย
No, you just put.
มันทำไม่ได้หรอกมั้งแม่ก็ทำไม่เป็น
It's really easy.
นี่ใช่เหรออุ้ยเจ๊ก้าทำไมทำเป็นว้าว
Wow. Oh my god. You push it together. You just kicked it before I could push it together.
แม่ทิวไปเอาตัวนั้นเดี๋ยวแม่ถือตัวนี้เองมันหนัก
I'll take that.
เออไป
I'll take these.
เอาถือไปแม่จะเอาอันนี้
Well, Matthew actually helped today, thank you.
Yay! I helped
Congratulations Congratulations แล้วแล้วพี่น้องทั้งเหรียญทั้งเฮ็ดแต่สิค่ะถือบันไดพยานแม่นัก
Jessica get wet.
คนอะไรน่ารักเนาะพี่น้องมันก็เป็นทหารอีดีได้เจสสิกานี่ <laughs> ส่วนแม่ดีดีเด้ย่องลูกกันว่ามีไผมาย่องย่องเอาเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
He holds it like that. What's on my back?
2 ทุ่มละ
No, something on my back that feels like
เมื่อยแม่ทิวรดดอกไม้หมดหรือยังลูกไม่ที่ไรบอกให้มาทำความสะอาด บอกให้ไปรดน้ำต้นไม้ก็มาเล่นได้สูเล็กหน่อยนี่เบิ่งพี่น้องเขาจะพาเบิ่งเพียพาเบิ่งเพียพี่น้องเพียหลายหลายแลนเป็นเพียอยู่เพียนี่กับผักสะระแหน่เพียหลายพี่น้องสะระแหน่นั่นน่ะไปรถตรงเป็นแม่ทิวเดี๋ยวมันโดนรถแต่ดีเบิ่ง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 หน้าตา
I'm not going to because you want me to.
You're actually such an idiot.
ให้มันเปียกเลยทีเจสสิก้าเอามันเปียกเลยมันเปียกๆเลย
Would you like it on mummy?
No ไม่เฮ็ดข่อยได้ข่อยหนาว
That's just
จะกล้าอย่าให้มันโดนผักต้นไป
You got them.
นัวเนี่ยน่ะนัวเนี่ยน่ะโอ้ยมันเปียกแม่โอ้ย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 
I hardly got you.
เร็วๆรีบรถ
Jessica's bad at this.
หืม
Jessica's try your That's cold.
I know.
I wonder who knows.
ไปอาบน้ำสระผมไป
No, I haven't really done it yet.
clean hair ด้วยนะ สะใจไหมคะ
No.
หนาวไหมลูกไปอาบน้ำไป
It's hard because you're far away.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้าโอ๊ยเอาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อยจะกล้าถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
There you go. <laughs>
โอ๊ยบอกว่าอย่าให้โดนแม่
I can't.
โอ๊ยโดนโทรศัพท์คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมีอย่างดีๆสวยๆงามๆก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งกิจกรรมล่ะพี่น้องยามมื้อแลงค่ำมาแล้วก็เฮ็ดนั่นนี่นี่เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อยเร็วๆ
I'm watering the plant. I'm missing one.
สวัสดีค่ะหน่อยกะ
Jessica, you need to water the plants.